สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับพบกันกับผมในรอบดึกนะครับอัดคลิปอยู่ก็ประมาณ 3 ทุ่ม 20 ไม่แน่ใจว่าประมาณสัก 5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนหรือเปล่านะครับกว่าที่เพื่อนๆจะได้รับฟังกันในคลิปนี้กันเนาะอาจติดตามไม่ทันในค่ำคืนนี้นอนดึกไม่ได้นะครับพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็มาติดตามผมย้อนหลังกันได้เนาะ ทุกคนครับวันนี้เดี๋ยวผมจะหยิบยกเรื่องราวของ3นักแข่งนะครับที่เป็น rookie หน้าใหม่ในปีหน้าเนี่ยมาเล่า นักแข่งในปีหน้าจะมี 3 คนนะครับที่มาจาก Moto2 นะที่มีโอกาสได้ขึ้นไปรุ่นใหญ่ Premier Class ก็คือรุ่น MotoGP นั่นก็คือแชมป์โลก Ai Ogura หมายเลข79 จะไปอยู่ในทีม Trackhouse Racing นะครับขับรถ Aprilia ครับ RSGP ซึ่งในตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจนะว่า Ai Ogura นั้นเขาจะได้ขับสเปคล่าสุดเลยหรือเปล่า หรือว่าจะได้ขับสเปคปีเก่าถ้าเป็นปีเก่าก็จะเป็น RSGP 24 เพราะว่า ในฤดูกาล 2024 ปีนี้ Aprilia ไม่ได้แจกรถสเปคเท่ากันนะฮะก็คือมี 3 คนก็คือโรงงาน 2 คนมาริวิญาเลสแล้วก็ RS Espargaro รวมทั้งมิเกลโอริเวล่าครับ3คนจะได้ใช้รถสเปค ISGP 24 ครับในปีนี้ ในขณะที่อีกคนหนึ่งก็คือราอูล เฟอร์นันเดสนั้น ได้ใช้รถสเปคปีเก่าก็คือ ISGP 23 แต่ปีหน้านะครับต้องมาลุ้นนะฮะว่า Aprilia จะใช้แผนเดิมหรือเปล่าก็คืออาจจะกันไว้ยังไงนะ Ai Ogura ในฐานะของนักแข่งน้องใหม่ ถ้าเกิดว่าเขาใช้แผนเดิมเนี่ยไอก็มีโอกาสที่จะได้ขับสเปคปีเก่า แต่ถ้าโอเคนะครับเขาไม่ได้ใช้แผนเดิมแล้วได้รถสเปคปีใหม่เหมือนกันหมดเนี่ยอันนั้นก็จะได้สเปค ISGP 25 เท่ากันหมดต้องรอลุ้นตรงนี้กัน คนที่ 2 ก็คือ Fermin Aldeguer หมายเลข54 นะครับอันนี้ก็ย้ายขึ้นมาอยู่นะครับใน Gresini Racing ขับรถดูคาติอันนี้ชัดเจนนะครับว่าได้ขับรถสเปคปีเก่าก็คือ GP24 แน่นอนครับว่า GP24 ก็คือรถแห่งแชมป์โลกไม่ว่าจะเป็นแชมป์โลกประเภทนักแข่งประเภททีม ISGP 24 ถือว่าแข็งแกร่งไร้เทียมทานครับ แล้วก็คนสุดท้ายครับนักแข่งขวัญใจนะครับชาวไทยนะครับน้องก้อง สมเกียรติจันทรา อันนี้ก็คือนักแข่งหมายเลข35 จะขึ้นมาอยู่ในทีม LCR Honda มาควบ RC213V ซึ่ง Honda เองก็แจกรถสเปคปีเดียวกันหมดนะครับที่ผ่านมา ทีม Repsol Honda ซึ่งเป็นทีมหลักในปีหน้าไม่แน่ใจนะครับว่า Repsol ไม่อยู่แล้วเนี่ยทีมโรงงานปีหน้าจะใช้ชื่อว่าอะไรก็ต้องรอลุ้นกันไปเนาะ ในขณะที่ทีมรองอย่าง LCR Honda หลายปีผ่านมาก็ได้ใช้รถสเปคเดียวกันนะครับก็คือ RC23V เนี่ยอย่างปีนี้ก็จะเป็นสเปคปี 2024 เนี่ยทั้งหมดทั้ง 4 คนนะฮะ ซึ่งก้องแน่นอนนะครับในปีหน้าก็คงจะได้ใช้รถสเปคเดียวกันกับทางเพื่อนร่วมทีมหรือแม้กระทั่ง 2 คนจากทีมโรงงานนั่นเองครับแต่นะฮะทุกคน เราได้เห็นตรงนี้นะว่า แต่ละคนก็จะมีโมเมนต์ ที่มันแตกต่างกันในเรื่องของไม่ว่าเราจะวัดในเรื่องของตัวเลขอันดับอะไรต่างๆเนี่ย นะแน่นอนว่า ถ้ามองที่โปรไฟล์นะครับ Ai Ogura เนี่ยโอเคละนี่คือแชมป์โลกไง ดังนั้นแชมป์โลกก็จะมีภาษีมีเครดิตเนี่ยเหนือกว่าคนอื่น ใช่ไหมครับ รองลงมาก็คือเป็น Fermin Aldeguer อันนี้นะครับก็ ในฐานะของนักแข่งที่มีคะแนนติด top 5 top 6แล้วก็ถ้า ก้อง สมเกียรตินะครับก็จะอยู่ในอันดับที่เรียกว่าดูย่ำแย่กว่า2คนก่อนหน้านี้นะฮะก็คือกล้องดูคะแนนสะสมอันดับที่ 12 แต่ถ้าว่ากันถึงเรื่องของ รถนะครับว่าที่คนไหนนะที่จะมีโอกาสได้เปรียบหรือเสียเปรียบเนี่ย แน่นอนเราจะโฟกัสไปที่คนที่มีรถดีที่สุด นั่นก็คือ Fermin Aldeguer ฮะ เขาจะได้ขับรถของแชมป์โลกในปีนี้ไม่ว่าจะเป็นทีมประเภททีมหลักทีมรองนี่แกร่งเหลือเกินนะครับประเภทนักแข่งประเภททีม นะฮะสำหรับในส่วนของ ดูคาติ GP24 จะเป็นสิ่งที่เฟอร์มินจะได้ขับจะได้ควบกันไปครับ ลองลงมาก็คงจะเป็นถ้าว่ากันตามเรื่องรถนะตามผลงาน Ai Ogura นะครับขับ ISGP ในฤดูกาลนี้ 2024 ชนะการแข่งขันมาได้เป็นค่ายผู้ผลิตเพียงค่ายเดียวนอกจากดูคาตินะครับที่สามารถขึ้นไปบนหัวแถวแล้วก็ประสบความสำเร็จอันสูงสุดได้ในสหรัฐอเมริกาโดยฝีมือของนักแข่งหมายเลข 12 ก็คือมาร์ค วินยาเลสซึ่งปีหน้าจะย้ายไปอยู่กับ Tech 3 KTM นั่นเองครับ พูดถึงเรื่องของสเปครถแน่นอนนะครับว่า Honda จะดูย่ำแย่กว่าทีมอื่นอย่างชัดเจน นะครับก้อง สมเกียรติจันทาก็คงจะต้อง เรียกว่า <coughs> ลุยนะครับต่อสู้กับเรื่องของความไม่พร้อมนะฮะของทางรถนะครับที่ทีมอื่นเนี่ยเขาจะมีภาษีตรงนี้ดีกว่าอย่างชัดเจนนะฮะ ว่ากันถึงความเก๋าเกม นะครับความเก๋าเกมแน่นอนว่ากล้อง นะครับก็จะผ่าน Moto2 เนี่ยมา มากมายหลาย ฤดูกาลกว่าคนอื่นเขา รองลงมาก็คือ Ai Ogura นะครับแล้วก็ Fermin Aldeguer ก็ยังไม่มีประสบการณ์สูงเท่ากับทั้งสองคนที่อยู่ก่อนหน้าเขานะ แต่ทุกคนครับไม่ว่าเราจะ <coughs> ไล่เลียงนะครับในมุมมองไหนก็ตามนะ ไม่ว่าจะยกเหตุผลเรื่องของตรงนั้นตรงนี้นะครับเรื่องของอะไรต่างๆมาเล่าแต่ยังมีสิ่งหนึ่งนะครับที่นักแข่งทั้ง3คนน้องใหม่ใน MotoGP ปีหน้าเนี่ย ก็เรียกว่ามีเท่าๆกันนั่นแหละแล้วจะต้องมาเผชิญหน้ากับสิ่งเดียวกัน ผมกำลังพูดถึงยางครับ ยางที่จะใช้ฝึกซ้อมใช้แข่งขันนี่แหละ ผมยกประเด็นนี้มาเล่านั่นก็เพราะว่านักแข่งทั้ง3คนเนี่ยนะฮะจะมีโมเมนต์ที่เรียกว่า มันก็ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบถ้ามองเรื่องของความถนัดของยางเพราะมันเพิ่งมาในปีนี้นะฮะ ปีนี้เพิ่งที่จะเรียกว่า <coughs> เปลี่ยนจากยางที่ Moto2 เขาใช้อย่างยาวนานนะครับนั่นก็คือยางดันลอป เปลี่ยนจากดันลอปมานะครับมาใช้ ยางของ Pirelli ถ้าพูดถึงยางของ Pirelli เราจะนึกถึงยางมาตรฐานคุณภาพสูงในรายการ Formula 1 ถูกแล้วครับ สนับสนุน F1 แล้วก็นะฮะ ในส่วนของ World Superbike เนี่ยอันนี้ก็ใช้ยาง Pirelli เนี่ยมาเนิ่นนานหลายปีนะดังนั้นนะครับจะบอกว่า Pirelli กับทาง MotoGP กับทาง2ล้อเนี่ย เป็นของใหม่นะครับของไม่คุ้นเคยกัน หรือเปล่ามันก็พูดได้ไม่เต็มปากนะครับเพราะว่า World Superbike แล้วก็รายการในอีก 2-3 รายการในเครือของ World Superbike เนี่ยเขาก็ใช้ตรงนี้แข่งเพียงแต่ว่าเขาเพิ่งจะนะฮะมาสนับสนุนใน GP ก็คือรุ่น Moto2 ในปีนี้นะครับเป็นปีแรก ผมกำลังมองย้อนไปนะฮะว่าก้อง สมเกียรติเองหรือแม้กระทั่ง Ai Ogura หรือแม้กระทั่ง Fermin Aldeguer เนี่ย ปีที่แล้ว 2023 พวกเขายังขับยางดันลอปอยู่เลยฮะ พอมาในปีนี้เสร็จปุ๊บนะครับเริ่มต้นมาเนี่ย ยางPirelli เนี่ยก็ถูกใช้งาน ผมไม่มั่นใจว่าก้อง สมเกียรตินะครับที่ผลงาน drop ไป หรือแม้กระทั่งนักแข่งหลายๆคนนะฮะที่ก่อนหน้านี้มีผลงานที่ ยอดเยี่ยมโดดเด่น อย่างโทนี่อาโบริโนอย่างนี้ นะครับอย่างแจ็คดิกสันอย่างนี้ นะครับโอ้หลายคนนะครับที่ ไม่ได้กล่าวถึงเนี่ย มันจะเกี่ยวกับเรื่องของยางไหมผมว่ายังไงก็แล้วแต่นะต่อให้มันจะเกี่ยวน้อยนะครับไม่มากก็น้อยแหละผมคิดว่าน่าจะ มีผลเรื่องของการเปลี่ยนนะครับคือพวกเขาทั้ง3คนก็ถนัดกับยางดันลอปเนี่ยมาเนิ่นนานนะครับแต่อยู่ๆเปลี่ยนมาใช้ Pirelli เนี่ย อาจจะมีบ้างนะครับที่เปลี่ยนตรงนี้ไป แต่นะครับพวกเขาก็นะฮะมันดีตรงจุดหนึ่งตรงที่ว่า ขึ้นมาใน MotoGP พร้อมกันเลยนะฮะแล้วก็แน่นอนไม่มียางที่พวกเขาถนัดหรอกไม่มียางดันลอปไม่มียาง Pirelli ครับ มีแต่ยาง Michelin ซึ่ง จะเป็นยางใหม่ จะเป็นสิ่งใหม่จะเป็นของใหม่ ดังนั้นถ้าจะว่ากันถึงประเด็นนี้นั่นหมายความว่านักแข่งทั้ง3คนก็คือจะต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ นะฮะกับยางตรงนี้ซึ่ง มันจะมีคุณสมบัติมีผลลัพธ์ที่มันแตกต่างกันนะผมบอกเอาไว้ก่อนนะครับคือไม่สามารถจะเอาข้อมูลมาเทียบเคียงได้ขนาดนั้น เพียงแต่นะครับ Pirelli ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ดันลอปก็จะอีกแบบหนึ่ง Michelin ก็จะอีกแบบหนึ่ง แต่นะครับในเมื่อนะฮะ <coughs> ตัดสินใจที่ไม่ใช่สิในเมื่อมีโอกาสนะครับที่จะได้ขึ้นมาเนี่ย ก็จะต้องมาเรียนรู้ทำความเข้าใจกับยางตรงนี้นะครับเป็นยางใหม่ของทั้งคู่กันเลยทีเดียวผมพูดมาถึงตรงนี้นะครับแฟนๆของน้องก้อง สมเกียรติจันทราบอกว่าพี่ปุ้ยครับถ้าอย่างนั้นก้องก็มีสิทธิ์ที่จะ ชนะ2คนนี้ใช่ไหมนะครับถ้าโดยทฤษฎีก็คือมันยังไม่เกิดขึ้นนะครับ แม้ว่าผมจะบอกรถของ Honda นะครับน่าจะเสียเปรียบคนอื่นๆค่ายอื่นๆอะไรอย่างนี้ก็ตามแต่ด้วยความที่เป็นน้องใหม่ในส่วนหนึ่ง นะฮะ แล้วก็ เรื่องของยางอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ายางก็มีการเปลี่ยนแปลงก็คือขับ Pirelli ได้ปีเดียวแล้วก็ต้องย้ายมาขับ Michelin ต่ออีกอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเจอปัญหาในตรงนี้กันด้วยนะฮะแต่นะครับสิ่งที่น่าเป็นห่วงสำหรับก้องอันนี้ผมพูดถึงเฉยๆนะครับมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าไม่รู้แต่ไม่เกิดขึ้นดีก็คือ <coughs> ในเรื่องของการปรับตัวนะครับที่บอกว่าผลงานของก้องเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของทีมงานหายไปหรือว่า อีกมองอีกมุมหนึ่งก็คือในส่วนของ ยางนะครับที่เปลี่ยนมาใหม่แล้ว ที่ไล่รายชื่อมา 4-5 คนนะครับไม่ได้ว่ามีแต่เพียงก้อง สมเกียรตินะครับที่ผลงานอาจจะดูสะดุดไปเนี่ยผมมองว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของยางด้วย แต่นั้นก็คงจะต้องระวังนะครับเพราะว่ายาง Pirelli เนี่ยมันก็จะมี character อีกแบบหนึ่งซึ่งผมคงไม่สามารถที่จะมาวิจารณ์นะครับว่าเฮ้ยมันคงไม่ดีเท่า Michelin หรอกหรือว่าเฮ้ยมันจะดีกว่า Michelin นะครับ อันนี้ก็คือนักแข่งก็จะเป็นคนบอกเอง แต่เท่าที่ผมดูมาคือยังไม่มีนะครับหมายถึงว่าทั้งสามคนเนี่ยยังไม่มีการพูดถึงนะว่ามันแตกต่างยังไงคือหมายถึงว่าลงรายละเอียดลึกซึ่ง ตามจริงเขาสมควรจะลงไหมเขาก็ไม่ได้จำเป็นต้องมาลงอะไรให้เราได้รู้หรอกนะครับเพียงแต่เขาอาจจะบอกว่ายาง Michelin มันไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรเต็มที่มันก็จะได้ประมาณนี้กันนะครับทุกคนผมไม่ได้บอกให้แฟนๆชาวไทยนี่เพราะว่าใจชื้นขึ้นมานะครับว่า นะครับถ้าพูดมาในแบบนี้แสดงว่ากล้องก็จะแบบนั้นแบบนี้นะครับก็คือแค่เล่านะครับว่าพวกเขาทั้ง3คนมีโมเมนต์ตรงนี้ที่เหมือนกันแม้ว่ารถที่ขับเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะครับเราอาจจะมองว่าเฟอร์มินน่าจะได้รถที่ดีกว่าคนอื่นหรือเปล่าอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่ถ้าเฟอร์มินดันปรับตัวกับยางใหม่ไม่ได้ครับหมายถึงว่ายาง Michelin เนี่ยนะ ก็มีโอกาสที่2คนที่เหลือนะครับทั้งไอทั้งก้องเนี่ยถ้าได้ปรับตัวได้ดีกว่าเนี่ยก็อาจจะทำได้ดีเหมือนกัน คือเรื่องของยางนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพื่อนๆอยากจะบอกเลยเพราะว่ายางเป็นส่วนนะครับ ประกอบจากตัวรถเพียงส่วนเดียวนะฮะที่มีโอกาสได้สัมผัสพื้น นะ รถแรงม้านะครับจะลงพื้นได้เต็มที่การยึดเกาะจะดีขนาดไหนอย่างไรกันบ้างนะครับความนิ่งความเสถียรอะไรต่างๆเนี่ย ก็อย่างที่บอกว่ายางก็คือส่วนเดียวที่มันยึดนะครับกับรถ กับถนนใส่กันเนี่ยดังนั้นถ้าประสิทธิภาพของ ยางทำได้ดีซึ่งแน่นอนมันก็จะหมายถึงการที่นักแข่งนะครับสามารถที่จะเรียนรู้ถึงคุณสมบัติของยางแล้วก็นำมาปรับใช้ได้ ถูกต้องคล่องมือมากที่สุดเนี่ยก็จะได้เปรียบครับพูดมาถึงตรงนี้ก้อง สมเกียรติจันทราโดยทฤษฎีก็คือโอเคนะครับถ้ากล้องสามารถที่จะ จูนตัวเองได้ไวนะครับกับเรื่องของยางผมว่ามันน่าจะชดเชยในส่วนของ รถนะฮะ Honda เจออะไรอยู่ในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนเราจะไปเทียบกับ2คนที่เป็นคู่แข่งคนสำคัญของเขานะครับผมคิดว่า มันอยู่ที่ว่ากล้องจะ ปรับตัวได้เร็วแค่ไหนคือถ้าเกิดว่าเหมือนกับในฤดูกาลนี้ตอนที่ยังอยู่ Moto2 เนี่ยโอ้โหนะครับช่วงแรกเนี่ย ก็ไม่แน่ใจหรอกนะครับเราก็พยายามอนุมานกันไปทั้ง 2-3 อย่างนะว่าคงจะเป็นเพราะว่า <coughs> เป็นในส่วนของทีมงานนะครับที่หายไปที่ไม่อยู่บางส่วนอะไรอย่างนี้ นะครับแต่หลักๆเราก็จะโฟกัสที่ว่านะฮะเรื่องของยางไม่มากก็น้อยแล้วนะน่าจะมีส่วนกันไปประเด็นที่จะเล่าปิดท้ายนะครับในวันนี้นะครับบางท่านอาจจะบอกว่าพี่ปุ้ยครับไม่ค่อยชอบยาง Michelin เลยนะฮะ นักแข่งก็บ่นกันแล้วเมื่อไหร่ Michelin จะไปจาก MotoGP สักที สัญญาของ Michelin ฉบับล่าสุดจะลากยาวไปถึงปี 2026 นะครับทุกคน นั่นหมายความว่าอยู่ในปีนี้ไม่ใช่อยู่ในปีหน้า 2025 แล้วก็ปีต่อไป 2026 เนี่ยนะครับ ถึงจะเรียกว่าสัญญาครบแต่ใช่ว่าสัญญาครบ Michelin จะอยู่ต่อไม่ได้นะครับถ้าเกิดเรามองซ้ายและขวาไม่เจอ ค่ายผู้ผลิตยางเจ้าไหนนะครับที่ รับกับเงื่อนไขหรือว่ากวักมือเรียกได้เนี่ย Michelin ก็ยังคงจะต้องอยู่ต่อไป นะ บางคนบอกกับผมไม่ว่าแหมนะครับอุตส่าห์เปลี่ยนเป็น generation ใหม่นะฮะในปี 2027 เนี่ยก็น่าจะทำอะไรที่มันแบบว่า ใหม่ๆหน่อยอะไรประมาณนั้นนะฮะก็คือโอเคละคุณจะไม่ใช้ Michelin คุณก็พิจารณาหรือว่าอะไรยังไงแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าในทุกวันนี้ถามว่า Michelin อาจจะทำยางได้ดีบ้างถูกใจนักแข่งบ้างบางครั้งก็ไม่ถูกใจนั่นก็มีเหตุผลนะฮะ มันก็ <coughs> มีเหตุผลอยู่เหมือนกัน ว่าถ้าค่ายอื่นเขาจะไม่มาแข่งกับ Michelin นั่นก็เพราะว่ามันต้องใช้งบประมาณที่สูงครับ และ Michelin เขาดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2016 ปลายปีนะฮะ มาถึงตรงนี้เนี่ยองค์ความรู้หรือว่าเงินลงทุนที่แนะนำอะไรไปต่างๆมากมายก่ายกองเนี่ยถ้าเกิดว่าบริดจสโตนอยากมาดันลอปอยากมาหรือจะเป็นแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ต้องมามองนะครับว่าจะต้องมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ในตรงนี้ซึ่งการแข่งขันมันค่อนข้างที่จะสูงมากครับทุกวันนี้เราไม่เคยได้เห็น360เราก็ได้เห็น นะครับเราได้เห็นการเบรกที่หนักหน่วงรุนแรงได้เห็นการเรียกว่ากระแทกคันเร่ง จนล้อเนี่ยไฟจนหมุนทิ้งไปนะครับบางค่ายบางทีมเนี่ยนะ ดังนั้นพอมองตรงนี้เสร็จปุ๊บถ้าค่ายอื่นก็แบบว่าเฮ้ยนะครับจะมาแข่งกับ Michelin เนี่ยมันจะกล้าหรือเปล่าก็เลยต้องคิดดูให้ดีๆหน่อยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ Michelin เองก็เรียกว่าไร้คู่แข่งนะครับเพราะว่า ด้วยความที่ ระดับการแข่งขันแล้วพวกเขาก็อยู่ตรงนี้มานานนะครับก้าวผ่านนะฮะรถที่มันเป็นยังไงนะครับใน 4-5 ปีก่อนแล้วก็จะถึงทุกวันนี้เนี่ยนะองค์ความรู้ของ Michelin เนี่ยก็เลยจะเป๊ะจะอะไรประมาณนั้นกันนะทุกคนมาลุ้นกันนะครับว่าทั้ง 3 คนนะครับ rookie หน้าใหม่ในปีหน้าก้อง สมเกียรติจันทราหมายเลข 35 LCR Honda Fermin Aldeguer หมายเลข 54 นะครับ Gresini Racing ของ Ducati แล้วก็ Ai Ogura นะฮะแชมป์โลกรุ่นกลางนะครับก็จะบิว Trackhouse เนี่ย เรื่องของยางใครจะดีนะครับเพื่อนๆมองว่าใครน่าจะเจ๋งที่สุดนะครับในเรื่องของตรงนี้ลองว่ากันมาได้วันนี้ผมล่ำลากันทุกคนไปก่อนนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าคงจะมาดึกเหลือเกินหล่ะนะครับดูไม่ทันพรุ่งนี้มะรืนนี้ค่อยว่ากันวันนี้ราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับ